ตอนที่ สามร้อยห้าสิบห้า ชื่อตอนว่าการสู้เป็นกลุ่ม ไป ไปช่วยสัตว์วิญญาณทั้งสี่ตัว จัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจนั่นซะ ในเวลานี้จู่ๆโม่อูซางโดยน้ำเสียงของหลินเปิงที่ดังออกมาจากปากของเขาเอง ในเวลานี้แม้ว่าร่างกายของหลินเปิงจะถูกควบคุมโดยโม่อูซาง แต่เขาก็สามารถพูดแทรกขึ้นมาได้หนึ่งหรือสองประโยคบ้างเป็นบางครั้ง แม้ว่าหลินเปิงจะไม่รู้สาเหตุที่ว่าทำไมโม่อูซางถึงเข้ามาเชื่อมอยู่ในตัวของเขา และความแข็งแกร่งของสัตว์ร้ายเหล่านี้จึงได้ทะลวงผ่านขั้นการฝึกฝนจนมาถึงระดับที่น่ากลัวได้ แต่เขาก็รู้ว่าภารกิจแรกในตอนนี้คือการฆ่าปีศาจตัวนั้น ดังนั้นโดยไม่ลังเลเขาสั่งให้สัตว์ร้ายทั้งหมดเล็งเป้าหมายไปที่ปีศาจหนวดที่น่าขยะแขยงนั่น เมื่อสัตว์วิญญาณทั้งหกตัวได้ยินคำสั่งของหลินเปิง พวกมันก็ตกใจอยู่ชั่วครู่หนึ่ง และมองตากันในเวลานั้น หลังจากที่ฟังเสียงก็รู้แล้วว่านั่นเป็นเสียงของหลินเปิง ทุกตัวก็หยุดการเป็นศัตรูกับโม่อูซางเอาไว้ก่อน เสียงร้องคำรามพลันดังขึ้น แต่ละตัวล้วนแต่ร้องคำรามออกมา สัตว์วิญญาณทั้งหกตัววิ่งตรงไปที่สัตว์ประหลาดตัวสีดำที่อยู่ด้านล่าง ในเวลานี้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ตัวได้เข้าโจมตีพร้อมกัน หนวดของปีศาจได้เข้าโจมตีต่อต้านอย่างต่อเนื่อง ในเวลานั้นดูเหมือนว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เสือขาว เต่าดำ หงส์เพลิง จะถูกพันธนาการเอาไว้ แม้ว่าพวกเขาจะพยายามดิ้นรน หนวดเหล่านั้นก็ดูเหมือนว่าจะดูดซับพลังของพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง มีเพียงมังกรดำเท่านั้นที่ยังโจมตีอยู่ตลอดเวลา แต่สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวและน่ารังเกียจนั่นกลับยังดุร้ายขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ และแม้แต่มังกรดำก็ไม่มีทีท่าว่าจะทนอยู่ได้นานนัก ในเวลานั้นสัตว์ประหลาดนั่นก็ดูเหมือนว่าจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ไม่นานนักมังกรดำก็ได้เห็น ปีกทั้งสามคู่ที่อยู่ด้านหลังของมัน ได้ปลดปล่อยใบมีดขนาดใหญ่ สามสิบหกใบออกไปอีกครั้ง จากนั้นมันก็ถูกแบ่งออกมาเป็นสามกลุ่ม และบินไปในสนาม ทิศทางของมันคือตัดหนวดปีศาจที่จับกุมสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเอาไว้โดยตรง สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามจึงคลายตัวเองออกมาและล่าถอยออกไป ในเวลานี้ไม่ว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามชนิด หรือว่ามังกรดำ หรือสัตว์ประหลาดที่น่าขยะแขยง พวกเขาทั้งหมดต่างก็หยุด ราวกับว่ารู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนท้องฟ้า วินาทีต่อมาก็เกิดเป็นแสงสีทอง ทันใดนั้นสายฟ้าทองคำก็แยกตัวออกมาโดยตรง และเป้าหมายคือสัตว์ประหลาดหนวดที่น่ารังเกียจนั่น บุ่ม ด้วยเสียงที่ดัง ฟ้าผ่าสีทองได้ผ่าตรงไปยังสัตว์ประหลาด และสายฟ้าทองคำอันทรงพลังนั้นก็แพร่กระจายออกไปโดยตรง แพร่ไปยังร่างกายทั้งหมดของสัตว์ประหลาดตัวนั้น จากนั้นลูกบอลเปลวไฟสีดำขนาดใหญ่เก้าลูกก็ได้ตกลงมาจากท้องฟ้า และถล่มไปที่ร่างของสัตว์ประหลาดสีดำนั่น เปลวไฟสีดำเป็นเหมือนแมลงเต่าทองที่ไม่สามารถดับได้ จากนั้นแสงสีขาวบริสุทธิ์ก็พร่างพราวลงมาจากบนท้องฟ้า ทุกคนที่เห็นรู้สึกได้ว่าจิตใจของพวกเขาเหมือนได้รับการชำระล้าง มีเพียงแสงสีขาวส่องสว่างลงบนตัวของสัตว์ประหลาดที่มีหนวด และสัตว์ประหลาดตัวดังกล่าว ก็เปล่งเสียงร้องดังออกมาทันที ราวกับถูกไฟแผดเผา และก็ปลดปล่อยควันสีน้ำเงินออกมา แม่น้ำขนาดใหญ่ได้ไหลลงมาจากบนท้องฟ้า โดยไม่รอการตอบสนองของปีศาจหนวด มันเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ไหลผ่านตรงมาที่ปีศาจหนวดโดยตรงเป็นเวลานาน จนมันเองก็ไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้เป็นเวลานาน อย่างไรก็ตาม ทันทีที่ปีศาจหนวดหยุดลง มันก็เห็นหางขนาดใหญ่ตกลงมาจากบนท้องฟ้า ซึ่งมีความยาวถึงหนึ่งร้อยเมตร และก็มีหินดวงดาวส่องแสงอันน่าสยองตกลงใส่ใบหน้าของมัน ปีศาจหนวดอยากจะหนีออกไป แต่หางขนาดใหญ่นั้นรวดเร็วเกินกว่าที่มันจะหนีได้ทัน ไอสิ่งที่มีพลังมากขนาดนี้มันมาจากที่ไหนกัน นี่กำลังล้อกันเล่นอยู่หรือไง ปีศาจหนวดเกือบจะไม่รอดจากการโจมตีหลายครั้ง และทำการโจมตีตอบโต้กลับไปอย่างรวดเร็ว หนวดนับพันที่อยู่ข้างหลังของมันพันยืดยาวออกไปในเวลาเดียวกัน และก็พันรอบหางที่ยาวใหญ่นั้นเอาไว้ แต่ในเวลาต่อมาเถาวัลย์ทองคำนับพันเส้นก็ลงมาจากท้องฟ้า พร้อมกับระดมพุ่งไปที่หนวดมากมายนั้น เถาวัลย์สีทองคำนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหนามแหลมคมสีทอง และมันก็มีพิษอันแข็งกล้าอยู่บนนั้นด้วย ซึ่งได้เจาะเข้าไปที่หนวดของปีศาจนั้น ทันใดนั้นก็เห็นว่าปีศาจหนวดกรีดร้องออกมาด้วยเสียงอันดังก้องไปทั่วทั้งโลก ซึ่งมันน่ากลัวมาก การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเถาวัลย์ทองคำนับพันทำให้ปีศาจหนวดพัวพันกับหางอันใหญ่โต เพียงแค่ปล่อยก็เห็นหางขนาดใหญ่ที่ยาวถึงหนึ่งร้อยเมตร ที่มีพลังโจมตีเหมือนกับดาวตก มันได้โจมตีเข้าใส่ปีศาจหนวดโดยตรง บุ่ม หางขนาดใหญ่กว่าหนึ่งร้อยเมตร ถูกฟาดลงมา และปีศาจหนวดใหญ่ยักษ์ก็ถูกดึงออกมาและกรีดร้อง พร้อมกันนั้นยังถูกโยนออกไปข้างหลังหางนั้นหลายสิบเมตร จากนั้นก็มีสัตว์ประหลาดลงมาจากบนท้องฟ้า ซึ่งมีหกตัว แต่ละตัวมีลมหายใจเช่นเดียวกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ตัวก่อนหน้านี้ เมื่อพวกเขาเห็นเหตุการณ์นี้ ปีศาจหนวดและพวกเขาต่างก็ตกใจและอ้าปากค้าง พวกเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในเวลานี้ปีศาจหนวดสู้มาครึ่งวันแล้ว เขาถูกโจมตีแบบกระทันหันมาหลายครั้งแล้ว เพียงแค่เวลานี้มีร่างสีทองลงมาจากบนท้องฟ้า และลงมาอยู่ข้างหน้าของสัตว์วิญญาณเหล่านั้น ร่างที่ถูกล้อมรอบไปด้วยแสงสีทอง ไม่มีใครสามารถเห็นใบหน้าของเขาได้เลย ดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ตัวที่อยู่ในร่างของหลงจี้เทียน และชายหนุ่มองค์กรมืด และหญิงลึกลับ พร้อมกับคนอื่นๆ ดูเหมือนว่าจะเดาตัวตนของชายคนนั้นได้ เมื่อพวกเขาเห็นร่างที่ลงมาจากท้องฟ้า พวกเขาต่างก็มีความสุขเป็นอย่างมาก ในเวลานี้หลินเฟิงและโม่อูซางต่างก็ร่วมมือกันควบคุมร่างกายของหลินเฟิง ร่างกายของหลินเฟิงอยู่ในแสงสีทอง บางครั้งก็แปลกใจ บางครั้งก็อุทานออกมา เขาพูดว่านี่คือความแข็งแกร่งงั้นหรือ มันน่าทึ่งมากจริงๆ หลินเฟิงรู้สึกถึงความน่ากลัวของพลังอันทรงพลังในร่างกายของเขา เขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก นี่เป็นพลังที่ทำให้สัตว์เลี้ยงของเขาทั้งหมดมาถึงสภาวะที่น่ากลัว และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไอ้หนู ปล่อยให้ข้าได้ควบคุมร่างกายของเจ้าเถอะ ข้ารู้สึกว่าตัวเองสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ภายในไม่กี่นาที พลังของข้ามันกำลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โมอูซางได้พูดออกมาด้วยร่างกายของหลินเปิง อาจกล่าวได้ว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหกตัวที่อยู่ด้านนอกกลืนกินกำลังทั้งหมดที่เหลือของโมอูซาง เขารักษาอำนาจการต่อสู้สูงสุดของเขาเอาไว้ได้เพียงครึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นปาฏิหาริย์มากกว่า หากว่าเขาสามารถเก็บไว้ได้นานถึงห้านาที เอาล่ะ ตามใจท่านเลย แม้ว่าในขณะนี้หลินเฟิงจะทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ประสบการณ์การต่อสู้ของเขาก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นัก หลังจากที่หลินเฟิงส่งมอบการควบคุมร่างกายของเขาให้กับโม่อูซาง โม่อูซางก็ยืนขึ้นในอากาศ และทันใดนั้นก็มีดาบสีทองเล่มโตปรากฏขึ้นในมือของเขา สัตว์วิญญาณทั้งหมดตามข้ามาเพื่อฆ่าเจ้าปีศาจร้าย โมอูซางประกาศก้องออกไป มีเสียงร้องคำราม และทันใดนั้น สัตว์วิญญาณทั้งหกตัวก็นึกถึงปีศาจหนวดที่โจมตีพวกมัน เมื่อปีศาจหนวดเห็นภาพที่น่าตกตะลึง ในเวลานี้มันได้รับบาดเจ็บสาหัส เป็นการยากที่จะสู้กับใครเพียงลำพัง และไม่ต้องพูดถึงสัตว์ทั้งหกตัวนี้เลย มันเป็นไปไม่ได้เลย เขาเห็นหนวดมากมายนับไม่ถ้วนของมันขุดลงไปในพื้นดิน เห็นได้ชัดเลยว่ามันกลัวและต้องการจะหลบหนีออกไปจากที่นี่